โชค มีลาภมีความสำเร็จจากการติดต่อเจรจาสื่อสาร สวัสดีค่ะ อาจารย์หญิงศิษย์โหรฟันธงนะคะทำนายดวงชะตารายสัปดาห์ช่วงวันที่ 3 ถึง 9 พฤศจิกายน 2567 สำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางวันนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ ดาวเจ้าเรือนการเงินโคจรเล็งชะตาตัวเองนะคะ และมีดาวพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนภพลาภมรณะ โคจรอยู่ร่วมกับดาวศุกร์ในเรือนตัวเองนะคะ ซึ่งเป็นคู่ธาตุน้ำและก็อยู่ในเรือนธาตุน้ำด้วยนะคะ ดังนั้นส่งผลให้คุณมีโอกาสที่จะมีโชค มีลาภมีความสำเร็จจากการติดต่อเจรจาสื่อสารใดๆก่อให้เกิดทรัพย์นะคะ โชคลาภที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นโชคลาภจากการเสี่ยงนะคะ หรือจะได้รับมรดกตกทอด หรือจะเป็นเงินชดเชยต่างๆนะคะ เงินประกันเงินตกเบิกเหล่านี้นะคะ มีโอกาสที่จะได้รับในช่วงสัปดาห์นี้ รวมทั้งท่านใดนะคะ ที่จะต้องเดินทางติดต่อเจรจาสื่อสาร หรืออยู่ในโหมดซื้อมาขายไปใดๆ เหล่านี้ล้วนแต่การเจรจาติดต่อสื่อสารต่างๆ ล้วนแต่ก่อให้เกิดประโยชน์ก่อให้เกิดทรัพย์ก่อให้เกิดรายได้นะคะ ดังนั้นนะคะ คุณมีรายได้เข้ามา มีโชค มีลาภเข้ามา ขอให้คุณนำเงินเหล่านั้นไปต่อยอดนะคะ สร้างบุญหรือจะไป ช่วงนี้เป็นช่วงทอดกฐินก็จะไปทำบุญในโหมดนี้ก็ได้นะคะ จะได้หนุนเสริมดวงชะตาให้มีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ การงานนะคะ ดาวเจ้าเรือนการงานโคจรไปเป็นวินาศ แต่ว่าดาวเจ้าเรือนวินาศก็โคจรมาอยู่ในบ้านตัวเองนะคะ ดังนั้นนะคะ ถ้าท่านใดที่ทำงานเกี่ยวข้องอยู่ในองค์กรอยู่ในหน่วยงานนะคะ อาจจะมีเหตุมีปัจจัยที่หน่วยงานของคุณจะปรับแบบแผน หรือปรับเปลี่ยนนโยบายใดๆเพิ่มเติม อาจจะเกิดความอึดอัดให้กับตัวคุณได้ ขอให้คุณตั้งสตินะคะ ทุกสิ่งอย่างสามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะแต่ถ้าหากท่านใดนะคะ ที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการพูดการขายนะคะ ผ่านสื่อโซเชียลต่างๆนะ และหากคุณใช้นวัตกรรมเข้ามาช่วยพัฒนาต่อยอดของคุณก็จะยิ่งได้รับยอดขายที่สำเร็จปังๆเลยค่ะ แนะนำนะคะให้คุณทาสุดยอดสีผึ้งพระแม่ลักษมีรุ่นสมปรารถนานะคะ ก่อนที่จะไลฟ์สดหรือก่อนที่จะพูดคุยเจรจานะคะ จะได้ค้าขายสำเร็จราบรื่น เป็นขวัญกำลังใจให้กับตัวคุณด้วยค่ะ ความรักนะคะสำหรับท่านที่มีคู่แล้วนะ คู่ครองเอาใจใส่ดูแลดีค่ะ คุณอาจจะชักชวนกันเดินทางไปท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ หรือจะเดินทางสายบุญก็ได้เช่นกันนะคะ ส่วนในมุมของคนโสดนะคะ คุณมีเสน่ห์เป็นที่ต้องตาต้องใจแก่ผู้ที่ได้พบได้เห็นได้เจอนะคะและคุณอาจจะสานต่อหรือจะรอก่อนก็ได้อยู่ที่ตัวคุณเลยค่ะ และในมุมของสุขภาพนะคะ ขอให้คุณระมัดระวังในเรื่องของการใช้สายตามากจนเกินไป จะมีอาการปวดตา ตาผ้าตามัวนะคะ แนะนำรับประทานอาหารหรือผักผลไม้ที่มีวิตามิน A เยอะๆนะคะ ก็จะช่วยเสริมสายตาได้นะคะ อย่างไรก็ดีนะคะ ฝากทุกท่านติดตามเพจโหราศิษย์ฟันธงในทุกๆช่องทางด้วยนะคะ เพราะจะมีนักพยากรณ์สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาให้ข้อมูลดีๆกับคุณทุกท่านนะคะ สัปดาห์นี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ